ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ครับมาพ้อกับช่องณัฐพงศ์วัยรุ่นเลี้ยงวัวนะครับ ครับมื้อนี้สิมีสาระน่ารู้นะครับ มาพูดคุยกับพี่น้องนะครับ ครับมื้อนี้สิมาเว้าเรื่องนะครับ การ นะครับเลี้ยงวัวนะครับ ครับ การเลี้ยงวัวนะครับ เป็นวัวพันธุ์พื้นบ้านนะครับจั่งนี่อันนี้เป็นคอกของผมเองนะครับ เป็นวัวพันธุ์พื้นบ้านนะครับทั้งคอกนะครับเลี้ยง หลายสายพันธุ์นะครับบ่ว่าสิเป็นนี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกผสมนะครับเป็นลูกของCY 096นะครับ อยู่กับ15-16 เดือนครับ นี่ครับ งัวนะครับงัวไทยเราก็มีงัวไทกี้นะครับงัวพื้นบ้านก็มี ลูกของเพิ่น นี่ครับ นี่งัวขาวครับ ขาวนี่ลูกของเพิ่นนี่ อันนี้เป็นงัวลูกคอกครับบ่ได้ เป็นงัว บ่ได้คัดเลือกพ่อพันธุ์นะครับอันนี้ ผม ส่วนอยู่ในท้องนะครับตัวนี้ผมผสมKF31 นะ ตัวขาวนี่ มัน ครับงัวไทยนะครับนี่ครับเพิ่น ก็เล็มหญ้าดีครับหญ้า อันนี้เป็นหญ้าธรรมชาติครับบ่ได้ปลูกเนาะ ผมกำลังเฮ็ด รั้วเฮ็ดกำแพงนะครับเพื่อที่ สิได้ปลูกหญ้าปลูกหยังปรับพื้นที่นะครับกำลัง ปรับพื้นที่ ที่ลงหญ้าแปลงหญ้านะครับ นี่ครับหญ้า เพิ่นเล็มดีครับ หญ้าเพิ่น ตอน สายๆก็ปล่อยเล็มหญ้านะครับบ่ายๆมาก็เข้าคอกกินฟางนะครับ กินฟาง นี่ครับ ไปชมบรรยากาศครับ ครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นพันธุ์อินโดบราซิลนะครับตัวนี้ ผมก็ ซื้อมาในราคา ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ เป็นงัวสาวนะครับเพิ่งเอามา ครับ เพิ่นก็ ค่อนข้างเล็มหญ้าดีอยู่ นะครับ ก็เลี้ยงง่ายอยู่ครับ แต่ผมว่างัว พันธุ์นี้นะครับสำหรับตัวผมที่ผมเลี้ยงหลายพันธุ์นะครับอยู่ในคอก ผมว่างัวฮินดูบราซิลนี่ เหมาะสำหรับเลี้ยงแบบ ขังคอกครับปล่อยไร่ทุ่งแบบนี้บ่ ค่อยเหมาะนะครับ เพิ่น บ่ค่อยอ้วนปานใดนะครับ นี่ก็เลี้ยง หรือพี่น้องท่านใดนะครับมีคำแนะนำนะครับว่าเลี้ยง สายพันธุ์นี้นะครับว่า เลี้ยงจั่งใดมันค่อยสิ อ้วนอุดมสมบูรณ์ดีนะครับก็ ผมก็ขอคำแนะนำหน่อยครับผมก็ เพิ่ง เลี้ยงพันธุ์นี้นะครับ ขอคำแนะนำหน่อยครับสำหรับผู้ใดเคยเลี้ยงนะครับ ครับส่วนตัวนี้นะครับท้อง CY096 นะครับประมาณ5 เดือน5 เดือนนะครับ ใกล้สิคลอดแล้วพฤษภาก็สิคลอดแล้วครับ ถ้าคลอดจั่งใดเดี๋ยวสิมารีวิวให้เบิ่งนะครับว่าลูกเพิ่นงาม บ่นะครับ สำหรับผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่างัวทรง ท้องเอนๆแบบนี้มันให้ลูกงามนะครับ ผมสิรอเบิ่งนะครับว่าสิให้ลูกงามบ่ นะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นงัว ลูกผสมนะครับ ลูกผสม บรามั่นนะครับตัวผู้น้อยอันงัวลูกวัวไทกี้นะครับ ผสมกับพ่อเลือดสูงนะครับ ครับชมบรรยากาศนะครับ ไร่ทุ่งนะครับ ฝนก็บ่ค่อยตกปานใดครับ หญ้าก็บ่ค่อยเขียว นี่ครับผู้ งัวผู้น้อยครับ ตัวนี้ครับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับติดต่อได้นะครับ ไปขุนนะครับ งัวขุนได้ครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ขอฝากคลิปไปเพียงส่ำนี้นะครับ ถ้าชอบมื้อใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ เป็นกำลังใจคนเลี้ยงวัวแหน่นะครับ ครับมื้อนี้สวัสดีครับ